เรามาดูมันจะเติมเข้าเปล่า <laughs> จะได้เข็นไปปั๊มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองนะครับ ปั๊มลมแบบพกพาราคาถูกประมาณสองร้อยนะครับ ยางตรงนี้ยังแข็งๆอยู่นะครับ นะครับ เนี่ยถอนหัวสอนทิ้งเลยนะปึ๊บนะครับ คราวนี้แบนแป๊บนะครับ แบน นะ ทีนี้เรามาลองดูนะครับว่ามันจะได้ประมาณไหนนะครับ ราคาประมาณสองร้อยเนี่ย <laughs> จะรุ่งหรือร่วงนะครับไป ใส่หัวสอนขึ้น ฟืบ โอเค ทีนี้ตัวนี้นะครับเป็นแบบ มีสายนะครับ มันจะมีแบบมีสายกับแบบไร้สายนะครับ ที่ผมซื้อแบบมีสายคือมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแบบไร้สายมันจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมเสียนะครับ ใช้ได้แป๊บเดียวนะครับ แบตก็หมด แบตก็เสื่อมนะครับ เติมไม่เข้า แบบนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ มันจะเป็นหัวชาร์จที่จุดบุหรี่ใช่ป่ะ เราถอดหัวชาร์จออกนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเรามาต่อ ต่อกับที่ แบตเตอรี่เราเลยนะครับ อันนี้ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ผมทำสัญลักษณ์ไปละปะ งัดขึ้นนี้ก่อน แล้วค่อยกดลง ไปเข้าไปนะครับ อ่า นิ่ง แสดงว่ามันเป็นแบบกดติดปล่อยดับป่ะ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวถอยกล้องมาไกลนะครับ จะได้เห็นมุม ต่อจากแบตมาเรียบร้อยนะครับ มีไฟ นะครับ นะ มีไฟดวงเล็ก ทีนี้มาดู pressure gauge นะครับ อ่ะ ดูใกล้ๆก่อนว่า เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ เอ่อ เราจะดูที่ พี เอส ไอ นะครับ เราหน่วยเป็นปอนด์เนาะ ดูสีแดงนะครับ เราจะเติมกี่ปอนด์ รถยนต์เราก็เติมยี่สิบห้าปอนด์นะครับ เอ้ย สามสองปอนด์ ตรงนี้ยี่สิบห้าขีดหนึ่งมันห้านะครับ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ เนี่ยนะครับ ขีดละห้านะ ทีนี้เรามาลองเติมนะครับ ฟืบ อ่ะ จากแบนๆนะ จากแบนๆนะ เรามาดูมันจะเติมเข้าเปล่า <laughs> จะได้เข็นไปปั๊มหรือเปล่านะครับ เอ้ย มาว่ะ มา มา เริ่มตึงนะครับ เริ่มตึง แต่เกจไม่ขึ้นว่ะ pressure gauge ไม่ตี <laughs> แต่ยางแข็ง ยางแข็งไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมีที่ที่ที่วัดแรงดันอยู่ เฮ้ย มาแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว เกจเริ่มตีแล้วนะครับ เอ้ย เกจใช้ได้ด้วย เออ มาว่ะ มาว่ะ เออ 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 เอา เอา พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆเติมกันเท่าไหร่ครับ ลม มอไซค์ ผมแนะนำว่า ถ้าจะเอาแข็งนะ ให้เติมไปหยุดไปนะครับเพราะพวกปั๊มพวกนี้ถ้ามันร้อนมันจะมีปัญหาที่ ไอ้ผิวของลูกสูบเนี่ยมันจะสึกนะ ถ้าเป็นไปได้ก็เติมไปหยุดไปนะแต่ปั๊มนี้ผมอัดให้ดูยาวๆเลยดีกว่าไป เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับไป สามสิบแล้วนะครับนี่เติมรถยนต์ได้แล้วเนี่ย สามสามเกินสามสองแล้วนะครับเนี่ยขีดละห้าตอนเนี้ยมันยี่ห้ากับหนึ่งขีดแล้ว มันจะยี่ห้ากับสองขีดแล้วเนี่ยมันจะไปสามห้าปอนด์แล้วเนี่ยนะครับ โอ้เฮ้ยแข็งว่ะแข็งเป๊กเลยนะ เดี๋ยวผมอัดไปเท่าไหร่ดีเนี่ยโอ้สี่สิบปอนด์นี่แข็งแล้วนะมอไซค์อ่ะ สี่ห้าแล้วพอดีกว่า เนาะ โอ้แข็งแล้วแข็งแล้ว สี่สิบห้านิดๆแล้วกันนะ อ่าเหลือไว้หน่อยนึงนะครับ โอเคเนี่ยอือเฮ้ยใช้ได้นะ สี่สิบห้าปอนด์นะครับ สี่สิบห้าหน่อยๆเผื่อเวลาเราถอดออกมันจะรั่วนะครับฟี่ฟี่ละอ่านิดนึงนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเอา ไอ้เกจวัดลมมาวัดให้ดูนะครับว่ากี่ปอนด์นะครับของจริงกี่ปอนด์นะแป๊บหนึ่ง อ่ะมาลองวัดดูนะครับตัวนี้ตัววัดลมของญี่ปุ่นเลยนะครับ Made in Japan นะครับตัวแพงนะครับฟึบเนี่ยนะครับ นานๆเอาออกมาใช้ทีนึงนะครับ <laughs> คลิปนี้หาเรื่องใช้ pressure gauge นะครับไอ้ที่วัดลมนะครับไม่ใช่อะไร ปุ๊บนะครับดันเข้าไปนะครับดันตูดเข้าไปนะครับไป ชุบ เอ้ยต้องมุมไหนวะมุมนู้นหรือมุมนี้เดี๋ยวนะมุมไหนจะเข้าได้ นี่ มันดีดขึ้นมา ที่เมื่อกี้เราเติมเท่าไหร่สี่ห้าป่ะ เดี๋ยวนะทำยังไงถึงจะโฟกัสไว้เนี่ย สามสาม ขีดหนึ่งขีดละสองสามสี่นะครับเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง คือมุมมันเบี่ยงด้วยนะครับ เออเท่าเดิมประมาณสามสี่สามสี่สามห้า เติมสี่ห้าวัดแล้วได้สามห้านะครับประมาณนั้นโอ้แต่แข็งแล้วนะครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวผมขึ้นขย่มให้ดูไหมไม่ต้องหรอกแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะว่ามันแข็งจริงนะครับ จากแบนตั้งแต่เลยนะครับเนี่ย อ่ะ ต่อจากแบตเดิมรถนะครับปึ๊บนะครับมานี่ นี่ครับขั้วบวกขั้วลบ อย่าต่อผิดสายนะครับ กับรถยนต์ก็เหมือนกันนะครับใช้กับรถยนต์ก็ได้เราก็เอาไปต่อกับแบตเตอรี่เปิดฝากระโปรงขึ้นแล้วก็ต่อนะครับ ก็สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ ไปเดินทางไกลนะครับ หรือพกไว้อุ่นใจนะครับเผื่อลมรั่วอะไรประมาณนี้นะครับ พกใส่ใต้เบาะนะครับ ของมอไซค์นะครับที่มี ที่เก็บหมวกกันน็อกอะตัวนี้ใส่ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวก็ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ พอประมาณนะ สำหรับรถยนต์ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ที่เก็บเยอะแยะนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณสองร้อยผมก็เทสให้ดูแล้วนะครับ เทสให้ดูจริงๆเลยนะครับ งมพร้อมกันจริงๆเลยว่าเออมันใช้ได้จริงว่ะ เจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ไม่มีแบตไม่มีเสื่อมไม่มีเสียนะครับ เพราะว่า มันเสียบ กับแบตเตอรี่รถเรานะครับ ถ้าใครเติมจริงจังนะครับ เติมนานเติมสองล้อ เติมหลายๆล้อให้สตาร์ทรถไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะดึงแบตหมดซะก่อนนะครับ ตัวนี้ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ